สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม มื้อนี้ว่าสิพาไปหาหน่อไม้ครับ มากินกับป่น มาต้มกินกับป่นกับแจ่ว สวนยางครับผม แล้วจุดหาก็อยู่ใกล้ๆ แหละครับ อยู่เทิงภู นี่ จุดที่เราสิไปหาก็คือเทิงภูนี่ครับ นี่ ไปครับ มาเบิ่งว่าสิมีผลงานบ่มื้อนี้ นี่ครับผม เฮาก็ใกล้จะมาถึงกอแล้ว กอแรกก่อนเลย ติดฮั้ว โอ้ย หน่อยาวแล้วครับนี่ แก่แล้ว ไหนหน่อยดู โอ้ หลายหน่อเลยครับผม ออกหลายอยู่ พี่ อยู่ข้างในลึกๆ ก็มี นะครับ เนี่ย โอ้ ก้นออกซะก่อน ครับ กอเดียวออกหลายหน่อเลยครับ หกเจ็ดหน่อ แล้วไปกออื่นครับผม ครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ มันจะเริ่มมองบ่เห็นแล้ว เราต้องเร่งหา โอ้ ไปทางไหนเนาะ คือหกเนาะบาด โอ้ ออกกอเดียวโอ้ นี่ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว พี่ พี่ นี่ นี่ครับ ออกสองหน่อเลย นี่ นี่หน่อนางดิน โพตะไป นี่แหละครับผม มันแซ่บ หวานเด้นี่ หน่อติดดินนี่ ครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มมืดแล้วเนาะ ผมจะได้เร่งมือหา เร่งมือออกไป แล้วก็คือยังมีคนค่อย คนมาเอาก่อนนี่ครับ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ นี่ครับ กอนี้ก็มีสองหน่อ กอละหน่อสองหน่อครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเร่งหาก่อนมันสิมืด นี่นะครับ ได้บ่หลาย ได้ประมาณหม้อหนึ่งนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวลงไปต้มก่อน เจอกันใหม่ครับผม